ปกติมีแก๊งมาถามหนูว่าถ้าอุ้มประชาชนได้เหรียญไหมหนูก็ตอบไปเลยนะว่าไม่ได้
ไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะว่าไม่งั้นถ้าได้แม่งก็อุ้มกันชิบหายอ่ะ
เมืองพัง เดินไปเจอประชาชนตาดำๆเปลี่ยนเป็นเหรียญ
มันไม่ได้เว้ยเพราะมันเคยมีกรณีที่ได้คือตอนที่ไอ้ดำมันอุ้มคนนั้นอะหายทั้งตัว อันนั้นอะตอนนั้นสมัยนั้นยังเป็น killer coin อยู่ยังไม่ใช่กล่อง จะส่งอะไรมาให้กูมึงยังไม่ส่งเลยอะไรของมึงอะ
คุยเอา
ที่มึงให้กูจุดไปนี่
แต่มึงจุดที่อะไรมา
ไม่ต้องส่งแล้วมั้งไม่รู้มึงอะมึงบอกอะไรไม่รู้จะส่งอะไรให้ดูอะไรของมึง
อ๋อนี่ไงเรื่องแก๊งอนาเธอร์อะไรเนี่ย ปวดหัวมากเลย
อ๋อที่อันเนี้ยนะที่จะเข้าเข้าออกออกคนนึงมีคนอยากอยู่มีคนอยากไปมีคนไปแล้วไม่ยอมกลับอะไรสักอย่างนี่แหละพี่ไห่
ใช่ใช่อ๋ออันนั้นเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วสอบใหม่ไปหมดแล้วครับ
มึงลองอ่านดู
เออใช่เมลบีบอกว่าคนที่อยากอยู่ต่อให้สอบใหม่เป็นโลประชาชนนะพี่
ปวดประสาทว่ะ แล้วมีเรื่องอะไรอัปเดตป่ะ
ก็มีตอนเที่ยงเที่ยงป้าที่ดูไว้อะไรอะ
7 โมง อุ้มประชาชนเข้าตู้เฮ้ย
ดูไว้เขาอุ้มประชาชนเข้าตู้
ไปอุ้มเขาทำไมนะ
เขาปล้นนะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ถ้าอ่านตามอัปเดตเลยก็คือปล้นครับ
อ่าตอนเด็กคือเขาไปปล้น
แล้วคนเนี้ยมันไม่ใช่ครั้งแรกนะคนเนี้ยทำผิดซ้ำซากแล้วโดนเคยโดนเราแล้วด้วย
เออเออไอ้ดึบ เดี๋ยวกันขอถามเรื่องหนึ่งก่อน
คนเนี้ย
มันโดนปล้นอุ้มสโนไอปากสโนหาย ทีเนี้ย มันควรได้ killer coin หรือไม่ได้
ไม่ควร
ไม่ควรได้ถูกไหมเพราะว่า
เพราะว่ามันจะได้เฉพาะแก๊งมัน
ขนาด tier A อ่ะ
ไม่งั้นคนก็อุ้มประชาชนกันเพิ่มเลยดิเ
ไม่งั้นก็อุ้มประชาชนกันยับเลยดิ
เออ
ออ
อืม
ก็คือกูจะให้
มันไม่ได้อยู่แล้ว
กูจะเตรียมไว้รองรับไอ้นี่กูจะเตรียมไว้รองรับคนในแก๊งอุ้มกันเองแล้วก็ underground เท่านั้น
โอเครู้เรื่องเพราะว่าเมื่อเช้าเกือบให้แล้วก็ไอ้เหี้ยเดี๋ยวรอถามมึงกันเดี๋ยวเพราะว่า tier A อุ้ม C มันต้องใช้ถึง3ห่อถึงได้1เหรียญแต่อันเนี้ยแค่คนคนเดียวมันจะได้ยังไงวะ
เออ
กูก็เลยเดี๋ยวก่อนดีกว่า
แต่ปกติมีแก๊งมาถามหนูว่าถ้าอุ้มประชาชนได้เหรียญไหมหนูก็ตอบไปเลยนะว่าไม่ได้
ไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะว่าไม่งั้นถ้าได้แม่งก็อุ้มกันชิบหายอ่ะ
เมืองพัง เดินไปเจอประชาชนตาดำๆเปลี่ยนเป็นเหรียญ
มันไม่ได้เว้ยเพราะมันเคยมีกรณีที่ได้คือตอนที่ไอ้ดำมันอุ้มคนนั้นอะหายทั้งตัว อันนั้นอะตอนนั้นสมัยนั้นยังเป็น killer coin อยู่ยังไม่ใช่กล่อง
สวัสดีสุริยาครับสวัสดีภูวนัยครับสวัสดีกระดกวันครับ
คอนโดเลี้ยงแมวได้
นั่นแหละสรุปไม่ได้คือจะได้บอกนายก โฮไว้ก่อนเอ้ยไม่ใช่โฮก่อน cancel ไป
เอออันนี้ใครกำลังนายกำลังจะหาคอนโดที่เลี้ยงแมวได้ใช่ไหมครับ
เหมือน ไม่ครับอีออครับออโรล่า
ไม่พี่อ
อ๋ออ๋อ
ขอบคุณ supporter จากพี่เจมส์ครับขอบคุณมากครับผมยินดีต้อนรับนะครับอยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับ
<laughs> เอยเออ แล้วที่มึงส่งมาให้กูดูอ่ะ
ก็เจอบ้างแล้วแหละเจอบ้าง
เออ
คือไอ้ที่ไม่กลับแก๊งกูปลดไปแล้วตอนแรกเขาปลดทั้งแก๊งนะแต่สอบ
แล้วแต่เลือกอยู่ว่าจะอยู่ที่นี่
อ่าฮะ
ใหม่เฉพาะไอ้คนที่อยากอยู่
ก็กูก็ไม่รู้ว่าอันไหนเรื่องจริงเรื่องไอ้นี่อ่ะ
อ่าเข้าใจเข้าใจก็ตามนั้นแหละเพราะว่าคุยกับบีไว้แล้วสอบใหม่ไปแล้วกูโจไอออมไปสอบมา แล้วก็บีด้วย ก็ผ่านดีอ่ะคือกลุ่มนี้แม่นกดจัดเลย แล้วก็ เขาเรียกว่ารับสภาพไหวแล้วอ่ะ
ทัศนคติปะ
ดีครับดีทุกอย่างเลยใช่ครับใช่ครับโจถึงจะชมเลย
ทัศนคติดี แต่เขาก็ใจสู้นะเขาเหลือแค่ไม่กี่คนเองปะแล้วเขาก็ยังอยากอยู่ต่อ
เหลือ 11 12 ประมาณนี้ครับ ใช่ครับ
อืม แต่คนดื้อด้านนะดิ
โจ
นั่นแหละนั่นน่าโดน
โจไหมนี่ครับโจมันเดี๋ยวมันก็มาตอนกลางคืนครับ
มาก็มาด้วยกันแต่ไม่ร่วมกันรับผิดชอบอันนั้นน่าโดน
ไม่รู้เหมือนกัน เป็นปัญหาภายในเขาอะก็เลยแบบเออช่างมัน
เราไม่รู้เรื่องจริงอ่ะเราก็ตัดสินอะไรไม่ได้หรอก
ใช่ใช่แล้วก็เอาตามหน้างานไว้เอาจริงเลย
หนูว่าเข้าใจแหละมันมีปัญหาภายในแหละแต่มันมาด้วยกันไงมันมีหนี้ติดแก๊งด้วยกันไงพี่นึกออกปะไม่รู้
ไหวครับ
ใช่ครับ
หนูไม่รู้ปัญหาภายในเขาหรอกแต่คือถ้าในเรื่องการรับผิดชอบเหรียญวัดคอยอ่ะมันก็ต้องด้วยเออเหรียญแก๊งคอยมันก็ต้องด้วยกันไงเออมันมาด้วยกัน
แก๊งคอยอ่ะ มันหนักนะ
เรียบูครับ
น่ะ
เออเมโลสรุป
จะมาแบบปัญหาภายในแล้วทิ้งไปเลยมันก็ไม่ได้
มันเหลือเท่านั้นแล้วใช่ไหมที่ให้ไอเนี้ย
ไม่รู้ช่วยไม่ได้เว้ย
อะไรนะคะ
เหลือแค่11คน
ใช่ค่ะเหลือ11คนค่ะก็เดี๋ยว
11 คนก็เป็น21เหรียญ ถูกปะ
21เหรียญ
เออเดี๋ยวกูต้องไปแก้แป๊บนึง
ก็เดี๋ยว เราสรุปกันอีกทีตอนวันที่28ค่ะก็คือ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
พอวันที่ 28 ก็จะ
เพราะว่าโจให้ล่นสล็อตแค่ถึงสิ้นเดือนนี้ หลังจากนั้นใครไม่มาล่นแล้วจะมาเอาคนออกจ่ายปกติ
ใช่ค่ะ
จ่ายปกติเสร็จแล้วก็ ไม่ลดสล็อตให้แล้วนะอะไรประมาณนั้นก็คือต้องจ่ายราคาที่เป็นอยู่ใช่
ค่ะก็คือ ตามจำนวนสล็อตที่เปิดไว้เลย
ถูกถูกภายในสิ้นเดือนนี้
เออใช่ แต่อย่างเงี้ย แต่งทุกวันนี้เหมือนเข้ามาแล้วเหมือนยืนต้องยืนรอรับเรื่องไอ้เฮีย กูปิด จุดอยู่อะ
ให้เราไปหาอะไรทำดีกว่า
มันกระตุกว่ะ
เฮ้ยเอเมโลจาก200เหลือ21เหรียญเองเหรอวะ ถามจริง
ก็ตอนแรกเขามีต้องกี่คนนะพี่
ตั้ง 20กว่า 21
20 กว่า
ใช่
เนี่ย
22
20กว่าสล็อต
เลื่อนผิดกันเลย
ใช่มันก็เลยลดเหลือ
เออ
ไอเหรียญประตูน้ำนี่ลดลงเรื่อยๆนะ
ตูน้
ฮะ
ำฮะ
อะอะไรอ่ะ
อะไรวะ
อ่ะเหรียญลดลงเรื่อยๆพี่
เหรียญแพลตินัมอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แต่เขาหาเหรียญแพทกันเยอะจัง
ก็
กิจกรรมก็ไม่มี
เกาะไงเกาะ
เชี่ย
อ้าวไอ้เหี้ยเขา
ไง ครับ
ไอ้นี่เขาเอาเหรียญเงินไปตีเออเขาไปครับแล้วก็มา
เอาไปค้าบูเดียไง
โอ้โห
ขายไว้เหรียญแพทอะตอนเนี้ย
แม่มีคนทักมาแม่มีคนแท็กเฟซกูมาข่าวจั๊วเลย
รับได้รับไปก่อน
อะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปถึงคนทักขาวอะเหรอ
เออ
อ้าว
เอาไม่เล่นมุกหน่อยเหรอกูนี่แหละขาวอะไรเงี้ย
ไม่เล่น ข่าวจริง
เขาทักมาว่าอะไรอ่ะ
มันต้อง
สวัสดี
โสดหรือ
แบ่งปันหรือเปล่า
ค่ะ
เปล่า
มันต้องแบ่งปันหรือเปล่า
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่เหี้ยนะ
<laughs> พี่ไอ
ไม่แบบ
ใช่
แบ่งปันหมายถึงว่าเออเอาเออ
เออมันก็มีอยู่แบบเดียวพี่จะเอออะไรเรา
เออไม่แบ่งกันดูอะไรเงี้ย
ว่าเข้าไปอยู่ข้างในดีกว่า
เออเออ